สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพามาทดสอบ KJ Work นะครับ เป็น CZ Shadow 1 นะครับ CZ Shadow 1 ก็เป็นปืนที่เอาไปคว้าแชมป์โลกนะ CZ นะวันนี้ CZ เรามีทั้งหมดอยู่ 4 โมเดลนะครับ แต่ว่าหน้ากล่องจะเป็น CZ Shadow 1 ก็คือ SP-01 Shadow นะครับ ตัวแรกที่อยากให้รู้จักก็จะเป็น CZ Shadow SP-01 ACCU นะครับ ตัวนี้สินค้ามีไม่เยอะแล้วนะครับ ตัว ACCU เนี่ยมันเป็นตัวพิเศษนะครับ มันก็จะถ้าเทียบรุ่นกับ CZ Shadow 2 ก็จะคือตัว Orange นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ACCU ที่ได้ประกับอลูมิเนียมมา และได้บูทหน้านะครับ ได้ไกแต่งนะได้บูทหน้านะเหมือน Orange เลยนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์หน้ายกสูงทรงนี้นะฮะคลิปมืออลูมิเนียม ราคา 6,900 บาทนะครับ ในกล่องก็จะมี 1 ปืน 1 ปืนและ 1 แมกกาซีน 1 ปืนและ 1 แมกกาซีนแบบนี้นะครับ 6,900 นะ ขออนุญาตเอากล่องออกก่อน แล้วตัวนี้ก็จะมีบูทตัวขันเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวขันบูทหน้า กระสุนทดสอบประมาณสัก 50 นัด แล้วก็มีประแจสำหรับขันปรับตั้งไกนะ ตัวแรกนะ ราคาก็คือ 69 นะครับ 69 ตัวที่ 2 ผมขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปเดียวเลยเนาะ เป็นตัว CZ นะครับ CZ 75 SP01 Shadow เหมือนกัน แต่จะเป็นรุ่น UGSR นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวแต่งพิเศษนะ มีอะแดปเตอร์หน้ามาให้ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 5,900 นะครับ ต่างกัน1,000นะ ตัวนี้ 6,900 ตัวนี้ 5,900 ก็คือตัวเป็นตัวสีพิเศษ จะออกสีทรายนะครับ แล้วมีประแจขันตั้งไกให้ มีกระสุนทดสอบนะฮะ แค่นี้ ราคา 5,900 นะครับ 6,900 5,900 นะ ตัวถัดมา จะเป็นตัว CZ Shadow โอ้คู่มือตกนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ เป็นคู่มือเดียวกันนะครับ ลืมบอกว่าทุกอันเป็นคู่มือเดียวกันหมดเลย แบบเดียวกันหมดนะฮะ ก็เป็น CZ Shadow 1 ตัว1 Max ตัว1 Max ราคา 5,500 มีตัว Original ตัว1 Max ในกล่องก็มีกระสุนทดสอบ มีประแจปรับตั้งหน้าไกให้เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันทั้ง 3 ตัว และตัวสุดท้ายนะครับ CZ Shadow 1 แต่เป็นเวอร์ชัน Duo Mag นะครับ2 Mag ก็คือ Shadow 1 ตัวนี้แหละเพื่อนๆครับ แต่โรงงานให้มา2 Mag ก็คือมี Mag แก๊ส1อัน เป็นแม็กแก๊ส1อันนะครับ แล้วก็แม็กที่อยู่ในปืน แม็กที่อยู่ในปืนจะเป็นแม็ก CO2 เวอร์ชันนี่ฮะ ก็คือแม็กที่ใส่แก๊ส CO2 ตัวนี้นะแก๊สหลอด แก๊สหลอด แก๊ส CO2 แก๊สหลอด แพ็ค5หลอดนะ แพ็ค5หลอด300นะครับตัวนี้นะ แพ็ค5หลอด300เนี่ยในแพ็คนึงก็จะมี5หลอด จาก อัลต้าฟอร์ดนะครับ แก๊ส 1,500 PSI ก็จะเป็นอยู่ในแพ็คนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจัดเซตราคาให้แล้วจะมาแจ้งว่ามันเซตเท่าไหร่ เอามา1หลอดอย่างนี้ ราคาตัวปืนจาก 5,500 จะขึ้นมาเป็น 6,500 นะครับ ราคาใหม่ปีนี้ ก็1แม็กกับ2แม็ก ก็ถ้ามาซื้อแม็ก CO2 แยกต่างหากตัวละ 1,500 แต่ถ้าซื้อคู่แบบซื้อคู่แบบนี้ยกกล่อง ก็จะได้อยู่ที่ราคา 6,500 บาท เขาจะมีประแจสำหรับ ขันปรับตั้งหน้าไกให้เหมือนกัน แล้วก็ขันอัดแก๊ส CO2 นะครับ โอเค ทราบราคาแล้วนะ จำได้ไหมนะตัว ACCU นะครับ ACCU จะอยู่ที่ 6,900 นะครับ แล้วก็ตัวสีเทาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้รหัสรุ่นว่า UGSR นะอยู่ที่ 5,900 6,900 5,900 5,500 นะตัวธรรมดาตัว1แม็กนะ แล้วก็ ตัว2แม็ก 6,500 ถ้าเป็นตระกูล Shadow One เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ลงไปแข่งขันกีฬา IDPA สำหรับปืนจริงนะครับ IDPA ก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่าเหนือสุดของเขานะฮะ ในรุ่นที่ได้เปรียบแล้วกันเอางี้นะครับผมจำ ขออภัยผมไม่เก่ง IDPA ผมจำรหัสรุ่นไม่ได้ว่าเขาเล่น S ESP SSP อะไรเงี้ยผมจำไม่ได้นะ ถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกัน <laughs> แต่ผมรู้ว่าถ้าเป็น Shadow 2 อ่ะเอา Shadow 2 จาก ที่เขาพัฒนามาเป็น Shadow 2 แล้วลงไปแข่ง IDPA มันจะกลายเป็นปืนน้ำหนักเกินปืนที่แบบว่าเป็นปืนแบบต้องไปแข่งแบบปืนรวมรุ่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปเจอพวก standard ก็เสียเปรียบอีกนะครับ ก็เอาเป็นว่าปืนตัวเนี้ยยิงได้ทั้ง IDPA IPSC นะครับ แต่ถ้าลง IPSC ก็ ในยุคแรกเนาะมันถูกเอาไปคว้าแชมป์โลกเลยนะครับ ในรุ่น Production ก็คือ Shadow One ตัวเนี้ย พวกนี้นะครับ แต่สำหรับ BB กันที่เราเห็นอยู่ นะครับทำเหมือนกับปืนจริงเป๊ะเลยมิติ1ต่อ1ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตนะครับ CZ 75 SP-01 Shadow นะครับ เซฟหนา นกสับ นกสับแต่งนะครับไก ทุกอย่างมิติ1ต่อ1หมดนะ ถ้าใครมีปืนจริงลองมาเทียบดูนะ เหมือนเป๊ะนะเหมือนเป๊ะศูนย์หน้า fiber optic นะทุกตัวเป็นศูนย์หน้า fiber optic หมดนะครับ ไกเป็นไกแบบ double นะ double นะง้างมี half cock ให้ด้วยนะฮะมี half cock ง้างนก ขึ้น safe นะขึ้น safe ก็ safe มีทั้งสองฝั่งนะสำหรับคนถนัดมือขวา แล้วก็มือซ้ายนะครับ เป็น safe หนาทั้งสองฝั่งแบบนี้นะ โอเค แล้วก็ตัว checker มีหน้า มี checker หน้ากับ checker หลัง checker หน้าก็จะปาด ออกเฉียงๆนิดนึงนะ checker หลังก็จะออกตรงๆนิดนึง grip ส่วน grip ด้ามเป็น grip ยางนะครับ grip ยางเหมือนกัน checker หน้าตัวนี้ มีให้ตรงด้ามเหมือนกัน แล้วก็มีรางติดอุปกรณ์เสริมให้ด้านหน้าด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยงาม ตัวนี้ก็คือเป็นแม็กแก๊สธรรมดา นะครับ ตัวนี้คือ 5,500 นะ ตัวนี้คือแม็ก2อันอย่างที่อธิบายไว้ มาดูตรงนี้ ก็จะเหมือนกับตัวสีดำที่เราเล่นเมื่อกี้มี safe มีทุกอย่างเหมือนกันเป็นแต่สีออกเป็นสีออกเทาๆทรายๆนะครับ แล้วก็ เขาแถมหรือว่าเขาใส่เป็นอะแดปเตอร์ คือลำกล้องมันก็จะยาวกว่าปกตินี่ เป็นอะแดปเตอร์มาแบบนี้นะ ท่อก็จะยาวกว่าปกติ แล้วก็ ตัวท่อเนี่ย สามารถใส่เก็บเสียงใส่อุปกรณ์เสริมได้จากตรงข้างนอกสวมตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เขาแถมมาให้แบบนี้เลย แล้วถัดมามาดูตัวนี้ ตัวนี้ความพิเศษที่แพง กว่าเขาเพื่อนเลย เพราะว่า ถ้าเทียบรุ่นก็จะเป็นเหมือนกับ CZ Shadow Orange เหมือนที่อธิบายไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นแม็กแก๊สธรรมดา1ตัว แล้วก็ไกเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าไกเนี่ยเป็นไกแต่งก็คือไกตรงมา อันนี้ไกออกจะออกโค้งนะ อันนี้เป็นไกตรง แล้วก็กิฟประกับเป็นกิฟอลูมิเนียมนะครับ มี checker ตรงนี้ค่อนข้างสวยงาม จริงๆแล้วพวกนี้ปืน checker พวกนี้มันเหมือนกันหมดนะ ตัวกันลื่นนะฮะ ด้ามเหมือนกันหมด safe มีซ้ายมีขวาเหมือนกันหมด สุดหน้าสุดหลังเหมือนกันหมด อันนี้ได้ไกตรง ได้กิฟแต่ง ได้บูทหน้าครับ อันนี้เป็นอย่างนี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้จะได้บูท เหมือน Orange เนาะ เป็นลำกล้อง มีบูทมีไกหลอด ไกปลั๊กนะครับ ไกปลั๊กแบบไกแต่ง เหมือน Shadow 2 Orange นะครับ ประมาณนี้ แต่ละตัวก็ราคาต่างกัน ทีนี้มาดูเรื่องของ ชุดพร้อมเล่นนะครับ คืออย่างนี้ ชุดพร้อมเล่นเพื่อนๆครับ พื้นฐานของปืนแก๊สเนี่ย มันจะมีแก๊สลูกซิลิโคน speed loader นะ ถ้าเราให้เราจัดเซตให้ก็คือเป็นกระป๋องแก๊สกระป๋องใหญ่นะ มันมีแก๊สกระป๋องเล็กก็มีนะ แต่เราจัดเป็นชุดใหญ่หมดเลย ลูกถุงเล็กก็มีนะ ถุงละ คือแก๊สกระป๋องเล็กมีลูกถุงเล็กมี แต่เราไม่ได้เน้นที่จะจัดให้คุณลูกค้า เราอยากจะให้เล่นชุดใหญ่ไปเลย มันจะดีกว่า มันคุ้มกว่า แก๊ส250 ลูก250 speed loader 150 ซิลิโคนตัวนี้จะอยู่ที่250 แต่จริงๆ ถ้าซื้อพร้อมเซตมันจะตกอยู่ที่ ชุดละ1,000 เราจะคิดให้800 แก๊สเอาไป250 ลูก200 ซิลิโคน150นะครับ speed loader เอาไป100เดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชัน CO2 ก็บวกอีก300 ก็คือ5หลอด300 ตัวนี้นะครับ แบบนี้ ตัว ACCU ตัวนี้ นะครับ 6,900 อันนี้เป็นแม็กธรรมดานะครับ แม็กแก๊สธรรมดา 6,900 เรามาจัดเซตชุดพร้อมเล่นนะครับ ไม่รวม CO2 นะครับ เพราะตัวนี้ยิง CO2 ไม่ได้ มันก็จะเป็นเซตนี้ครับ ชุดแก๊สลูกซิลิโคน speed loader 6,900 บาท บวก 800 นะ ชุดพร้อมเล่นรวมส่งนะ อยู่ที่ 7,700 ถ้าเกิดเอา แค่ปืนอย่างเดียว 6,900 บวกค่าส่ง100เดียวครับ บวกค่าส่ง100เดียวก็จะเป็น 7,000 นะฮะ ตัวนี้นะ ถัดมาตัวนี้ ปืน 5,900 5,900 บวกกับ 800 แก๊สลูกซิลิโคน speed load นะครับ ตกอยู่ที่ 6,700 ก็ถูกลงมา1,000นะ จาก 7,700 เหลือ 6,700 นะครับ ถ้าเป็น CZ Shadow 2 1 Max 1 Max ตัวนี้นะ แม็กแก๊สธรรมดานะครับ 5,500 บวก 800 นะฮะตกอยู่ที่ 6,300 บาทใช่ไหม5,500 บวก 800 เซตนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนเอาเซตนี้นะ แก๊สลูกซิลิโคน speed load ครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเอาเซตนี้ ถ้าเพื่อนชอบเซตนี้ก็แคปหน้าจอนะ คือมัน ในคลิปนี้มันหลายเซตเกินนะ เรามาถ่ายรวมกันเนาะเซตนี้มันจะบวก ตัวปืนอยู่ที่ 6,500 นะครับ 6,500 บวกไปอีก CZ Shadow 1 ตัว SP01 ใช่นะ 6,500 6,500 ตัวปืน <coughs> ตัว 5,500 นี่คือเป็นตัวธรรมดาเนาะแต่ถ้าเกิดตัว 6,500 เนี่ยจะเป็นตัว2แม็ก 6,500 2แม็กบวก800บวก800อ๋อบวกอีก300นะครับ บวก CO2 เข้าไปจะตกอยู่ที่ชุด 7,600 นะครับ ก็คือเซตนี้เลยรวม CO2 ด้วย นะครับ 7,600 บาท จะได้ชุดนี้อย่างนี้ นะครับเอาแต่ปืนก็ ค่าส่ง100เดียวครับซื้อแต่ปืนอันนี้คือเวอร์ชัน2 Max นะครับ 6,500 บวกค่าส่ง100นึงก็เป็น 6,600 โอเคนะตอนนี้เรารู้ราคากันละ เรามาดูน้ำหนักปืนครับ เราดูที่ตัว ACCU ก่อน ตัว ACCU เท่าไหร่ครับน้องนัท
1,182
1,182 ราคาตัวนี้ 6,000 6,900 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว UGSR นะครับรวมแม็กนะ 1,600
1,128
1,128
182
นิด
28กับ82
มันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับน้ำหนัก อันนี้อ่ะ
1,109
1,109อ๋อเหมือนตัวนี้หนักกว่านิดนึง22ก็ประมาณโลกับ2ขีด นะครับ ประมาณ1กิโล2ขีดแต่ประมาณนี้น้ำหนัก
เท่ากันเท่าตัวเมื่อกี้
เท่าตัวเท่ากันเนาะคือมันคือรุ่นเดียวกันแต่มันได้2แม็กนะครับ ก็ประมาณ1โล2ขีด ลำกล้องตัวปืนมาเรามาดูกัน นี่นะครับลำ4นิ้วครึ่ง พูดถึงตัว ลำกล้องท่อนอกนะครับแต่ถ้าเกิดรวมจริงๆถ้ารวมเรือนฮอปเนี่ยก็อยู่ประมาณ4นิ้วท่อในนะพูดถึงท่อในท่อทองเหลืองนะท่อทองเหลืองทุกตัวเป็นท่อทองเหลืองหมด ศูนย์หลังตัวนี้เป็นอย่างนี้นะ ศูนย์หลังเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม เอาตัวนี้แต้มจุดสีขาวมาให้ นะครับ แต้มขาวมาให้ ตัวนี้ แต้มขาวด้านหน้าเป็นจุดขาวตัวนี้เป็น ศูนย์หลังทึบนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นเส้นไฟเบอร์ออปติกสีแดง แต่ถ้าเป็นตัว ACC ก็จะเป็นศูนย์หลังแบบเนี่ยแบบแต่งขึ้นมาจะดูพรีเมียมขึ้นนิดนึงนะครับ ศูนย์หลังมีดูพรีเมียมขึ้นอ๋อมันปรับบนล่างได้นะครับ ปรับสูงต่ำของศูนย์หลังได้อีกแล้วก็เป็นศูนย์หน้าแบบ เดียวกัน อ๋อแต่ศูนย์หน้ายกสูงนะครับศูนย์หน้ายกสูงกว่าตัวนี้ โอเค แต่ตัวขายดีคือตัว Shadow One Max 1 Max นี่นะ ราคามันไม่แรงครับราคามันถูกแล้วก็งานดีโอเคน้ำหนักเรารู้แล้วลำกล้องจะเท่าๆกันหมดตัวนี้น่าจะยาวกว่าน้องนัท ขออนุญาต อันนี้4 นิ้วครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนี้ตัวนี้นี่ถ้าพูดจริงๆท่อในเท่ากันนะครับแต่ท่อนอกเนี่ยถ้าตัวนี้จะให้ความรู้สึกว่าท่อนอก ยาวประมาณ5 นิ้วกว่า ถ้าตัวนี้ก็น่าจะเท่ากันนะครับ เท่ากัน4 นิ้วกว่าเหมือนกัน โอเค น้ำหนักรู้แล้วน้ำหนักประมาณโล2 ขีดนะครับส่วน ลำกล้องก็ภายในเท่าๆกันหมด มาดูความแรงครับ ชุดพร้อมเล่นบอกไปแล้วมาดูความแรงปืน อ๋อผมขออนุญาต บอกวิธีการปรับฮอปก่อนนะ ทั้งหมดทุกรุ่นเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับมันถอดสไลด์เหมือนกัน มันถอดสไลด์เหมือนกัน นี่นะฮะ เลื่อนมาตัวนี้ ให้ตำแหน่งตรงกันตัวนี้แล้วกดคันค้างสไลด์ครับ กดเสร็จปุ๊บดึงคันค้างสไลด์ออก ปลดสไลด์ออกมาได้เลย ภายในเป็นแบบนี้ นะครับตัวนี้นะ เหมือนกันครับเลื่อนมาให้ตรงตำแหน่งนี้เดี๋ยวให้ดูภายในแต่ละรุ่นมันเท่ากันไหมแกะแค่3ตัวพอนะฮะเพราะว่า Shadow One ตัวนี้มันเหมือนกัน ภายใน ถ้าจะเรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ เลื่อนมาให้ตรงครับขึ้นลำก่อนขึ้นนกให้ง้างนกง้างหนีออกไปก่อนแล้วก็กดตัวนี้ดึงปุ๊บ นี่ภายใน ชุดยิงเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับชุดไกชุดยิงเดียวกันทั้งหมดชุดภายในนะครับนกสับก็นกสับทรงเดียวกันเลย แม่เหล็ก มา นี่เห็นไหมฮะนกสับทำเป็นเหล็กมาเลยนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะฮะ เหมือน Shadow 2 นะครับหรือว่า Shadow TS นะฮะ นกสับเนี่ยเป็นนกสับ แม่เหล็กดูดติดหมดนะฮะ นี่ ชุดยิงก็มีเหล็กผสมนะครับเนี่ยแม่เหล็กดูดติดหมดเลยชุดยิง งานค่อนข้างดีนะครับ ราคา 5,000 กว่าแต่งานดี มาดู ภายในนะครับ อันนี้ นี่3ตัวนี้ใช้ยาง buffer แบบเดียวกันนะครับ เหมือน Shadow 2 นะฮะสปริง guide rod เส้นนี้เหมือนกันแต่ตัว guide rod ของตัว ACCU เป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียม สีดำเนาะ ลูกสูบใช้ลูกสูบเดียวกันนะครับ ปรับ hop up นี่นะครับ ต้องใช้ไขควงแบนนะครับ หมุนตรงนี้ ประแจไขควงแบนจิ้มลงไป ถ้าหมุนขวานะครับ หมุนขวานะ หมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ปรับแล้วลูกมันเหินอย่างนี้นะ หมุนขวา ถ้าเกิดคลายทวนเข็มอย่างเงี้ยลูกจะมุดนะครับ ประมาณนี้ โอเค ผมว่าแทบไม่ต่างกันนะครับ ภายในนะ แต่ว่าได้ความเท่ได้บูทอะไรอย่างนี้นะครับ ประกอบกับมาเอาไหนๆก็ถอดแล้วใส่ซิลิโคนเดี๋ยวไปลองกัน ว่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆมัน สามารถใช้ซิลิโคนฉีดหล่อลื่นบำรุงรักษาได้นะครับ แต่อย่าฉีดเข้าไปในลำกล้องนะ อย่างเดียวเลยอย่าฉีดเข้าไปในลำกล้อง ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ สังเกตดูอย่างนี้ยังไม่ได้ฉีดอ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีน้ำมันอยู่นะครับโรงงานเขาก็ใส่ซิลิโคนมาเหมือนกันนะครับ ปืนพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปล้างออกนะครับ เพราะมันยิงแล้วไม่มีเขม่า สิ่งที่ทำได้คือเติมซิลิโคนอย่างเดียวนะครับ เติมซิลิโคนหล่อลื่น บำรุงรักษา เวลาใส่ก็จริงๆใส่เข้ามาก่อน ใส่คันท้ายเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ เลื่อนให้ตรงตำแหน่งเดิมนะ แล้วก็กดเข้าไป แค่นี้ อย่างสไลด์ ACC เนี่ยก็เอามาใส่ตัวเฟรมล่างของ Shadow ธรรมดาได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ใส่ได้เหมือนกันนะ คือมันคือ โมเดลเดียวกันนั่นแหละครับเพื่อนๆ แต่ว่ามัน ทำให้ต่าง ทำให้ดูมีอะไรมากขึ้น สวยงามมากขึ้น โอเคนะครับ ประมาณนี้ คันค้างมา เราเลื่อนให้ตรงรูนะครับ เลื่อนให้ตรงรูเราก็จะเห็น สปริงและแหนบ ทีนี้พอเอาเข้าไปปุ๊บเราถอยหลังนิดนึงแล้วก็กด อย่างนี้ ตัวสุดท้าย คลิปนี้คลิปเดียวได้ปืน 3-4 รุ่นเลยเนาะ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ เติมลูกเติมแก๊สเนาะ speed loader นะครับที่เราแนะนำเนาะแล้วก็เปิดฝาตูดออก แกะ ลูกออกเทเข้าใน speed loader เลยนะครับ ไอ้นี้ถ้าลงไปแข่งขัน IPSC Action Air ได้ไหมได้นะครับ BB Gun Airsoft Shadow 2 Shadow 1เนี่ยนะ เป็นรุ่น Production นะครับ แต่ถ้าใส่ลูกก็ใส่แค่15 นัดนะ แต่แมกกาซีนของเขาเนี่ย เป็นแมกกาซีนเดียวกันกับ Shadow 2 นะ Max Shadow 1 กับ Max Shadow 2 เนี่ย ใส่ร่วมกันได้นะครับสำหรับปืน BB Gun นะ Max Shadow 1 Max Shadow 2 นะครับ ใส่ร่วมกันได้นะ ใช้แม็กเดียวกันหมด TS2 ก็ใช้ Max Shadow 1 ได้นะครับ ดีเหมือนกันนะ แมกกาซีนจะบรรจุอยู่ประมาณ 25 นัดนะครับ ประมาณนี้ ผมใส่แบบรวดเร็วนะ ผมอาจจะไม่ได้เรียง ไม่ได้ตั้งใจเรียงลูกกระสุนให้มันเรียงเป็นแบบฟันปลาเนาะ ถ้าจะให้ดีมันจะต้องสลับแบบเขย่าเงี้ยให้มันเรียงซ้ายขวา แต่นี่ผมใช้ความรวดเร็วอันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบความแรงกัน เสร็จละนะครับอ๋อใส่ตัวนี้ด้วยก็ได้ ตัวนี้เราจะใส่เป็น CO2 เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่า CO2 มันจะมีความแรงกว่าแม็กแก๊สธรรมดามากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ถอดคันค้างสไลด์มาแล้วก็นี่ฮะฉีดหล่อลื่นตรงขอบสไลด์นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ผมไม่ได้แกะสไลด์ออกมาเนาะแต่ว่าวิธีการฉีดซิลิโคนเราก็สามารถฉีดเมทาเนลหล่อลื่นได้แต่ไม่ได้ฉีดในลำกล้องนะห้ามฉีดนะ ฉีดแค่นี้พอหรือจะฉีดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปที่ลูกสูบอย่างนี้ก็ได้ครับตัวนี้คือเวอร์ชัน2 Max นะฮะแล้วก็ใส่แก๊ส CO2 มาใส่แก๊ส CO2 กัน ถ้าเกิดเราจะเล่นแก๊ส CO2 นะครับ มันจะมีประแจอยู่ตัวหนึ่งเราต้องเอาประแจนี้ออกมาด้วยนะเขาแถมมาในกล่องนะครับ ก็คลิปเดียววัดให้ทั้ง4ตัวเลยนะความแรง ดึงตัวนี้นะครับ ดึงตัวนี้แล้วก็เลื่อนตูดออก ขันนะครับ ขันเอาตัวฝาดันออกก่อน แนะนำทุกครั้งที่เปลี่ยนหลอดซิลิโคนให้เปลี่ยนหลอดแก๊ส CO2 ให้เอาซิลิโคนฉีดพ่นที่หัวนิดนึงนะครับ แล้ววางแก๊สลงไป แล้วปิดตรงนี้ขันเกลียวให้เข้านะครับ พอมันเข้าใกล้สุดปุ๊บ เปลี่ยนหัวมา แล้วขันอัดนะครับแน่นๆได้ยินเสียงจึ๊กเมื่อกี้ไหมฮะ แล้วก็ขันแค่ตึงมือเนาะนี่แก๊ส CO2 เข้ามาในแม็กแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่า CO2 จะแรงกว่าแก๊สธรรมดาไหมนะ อันนี้ตัว CO2 นะ ตัวแรกนะ ตัวที่2แก๊สเติมธรรมดานะครับ เราจะใช้แก๊สนี่เดลต้า 12 kg ในการทดสอบนะครับ ขออนุญาตเช็คก่อนว่าแก๊สเข้าไหม โอเคแก๊สเข้าครับ วิธีการเติมต้องอย่างนี้นะ อันนี้วิธีการเติมที่ผิดนะห้ามเติมแบบนี้นะแบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้ ลองดูนะ แก๊สแทบไม่เข้าเลยนะครับกดตัวนี้ได้ยินเสียงแก๊สแต่แก๊สแทบไม่เข้าทีนี้ถ้าเกิดเติมแบบนี้เนี่ย มันจะยิงได้แค่ 4-5 นัดแล้วลูกหมดนะครับ วิธีการเติมแบบนี้ นะครับ เติมยังไงกดลงไปตรงๆเลยครับ ประมาณ กะเอาก็ได้สัก10 วิ ประมาณนี้เต็มนะแต่ผมเติมสักครึ่งนึงก่อน หรือเติมอย่างนี้ก็ได้ครับ1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5เนี่ยทำอย่างนี้สัก 4-5 ครั้งก็เต็มแล้วนะครับ แล้วตัวสุดท้าย ขออนุญาตไล่อากาศก่อนนะ โอเค คือบางทีเราต้องไล่อากาศที่มันอยู่ในแม็กออกไปก่อนนะครับเติมแก๊สเข้าไปนิดนึงแล้วปล่อยทิ้งอย่างเงี้ย เจอว่าบางที่ผมลืมไล่ยิงได้น้อยนะแล้วก็แก๊สก็หมดไว อ่ะโอเคประมาณนี้ ใส่ลูกแล้วใส่แก๊สแล้วใส่ซิลิโคนแล้ว ทดสอบความแรงครับ เดี๋ยวน้องนัทอยู่นี้ก่อนนะ นี่เลย ขี้เกียจเดิน <laughs> ขี้เกียจเดินบ่อยตั้งขาเอาตรงนี้เลย นะครับมา ใครมาปรับเก้าอี้ฉัน มาครับ เอาตัว นี่ก่อนเนาะ ACC ก่อน ACCU 6,900 นะครับ ขึ้นลำนะครับขึ้น safe เหนี่ยวไกไม่ทำงานนะครับ safe ก็ใช้งานปกติเนี่ยปลดลง นะครับเหนี่ยวไก290 291ก็ประมาณ290ถ่ายไว้ก่อน วันนี้อากาศเย็นฝนตกทั้งวันนะครับแรงอัดแก๊สในร้านอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นี่คือแก๊ส 12 kg นะครับ ผม safe ก่อนนะ save ก่อนนะ มาดูตัวนี้ safe กด safe 300นะครับ ประมาณนี้ safe ก็ประมาณ290ถึง300 safe นะครับปืน safe อยู่ มาดู Shadow One Max Gas ธรรมดา ขึ้น safe ก่อนนะครับ กด safe ลง298 293 297โอเค ความแรงก็ประมาณ290นะครับ safe อยู่นะ แก๊ส CO2 ครับ แก๊ส CO2 ขึ้น safe เหนี่ยวไกโอเคปืนระบบ ปกติดีมาดูความแรง CO2 ครับ โอ้320 319นะ336น้องนัท ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย50 ฟุตต่อวินาทีนะครับความแรงก็คือ พอเป็นแก๊ส CO2 ปุ๊บแรงอัดเพิ่มขึ้นเลยนะครับ นี่338จากความแรง ดับ จากความแรงอยู่ที่ไปโดนเครื่องเนาะ จากความแรงอยู่ที่ประมาณ200 300อ่ะ300ก็อยู่ที่ประมาณ338 340ประมาณนี้ ขึ้นมาอีกความแรง ก็ ทราบได้ว่าพอเราเปลี่ยนเป็น Max CO2 ปุ๊บแรงอัดมันเพิ่มขึ้นนะฮะ เพื่อลองดู recoil นะฮะ recoil ของสไลด์นะ เห็นไหมฮะ นี่ CO2 นะครับแรงอัดค่อนข้างแรงกว่า นะครับอ่ะอันนี้ดู recoil ของ ตัวธรรมดานะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ CO2 มันก็จะแน่นกว่า นะครับโอเคให้เทคนิคไว้สำหรับ นี่นะ สำหรับนักกีฬานะครับสมมุติว่า ถ้าจะเอารุ่นนี้ไปลงแข่ง IBSC นะครับ ประเด็นคือถ้าเป็นรุ่น Standard Division ไม่มีปัญหานะก็คือถ้าเป็น Standard Division มันเป็นไก double เนาะ Standard Division ถ้าเกิดเราเล่น Standard แล้วก็ ขึ้นลำนะครับ safe ลงซอง ใช่ไหมครับมันจะไม่มีปัญหาเพราะว่าพอโปรดังเราชักขึ้นมาเรายิง มันก็จะยิงได้ปกติแต่ในกรณีที่ จะต้องลดนกนะครับ สมมุติว่า กรรมการสั่ง load and make ready เราขึ้นลำ นะครับดูนะพอเราจะลดนกเราจับนกแล้วเราเหนี่ยวไกเหมือนปืนจริงนะปืนจริงทำได้นะ เหนี่ยวไกแล้วปลดนกกลับอย่างนี้นะครับ ปืนจริงมันจะชิดแต่เนี่ยมันจะติด half cock แต่พอเราปล่อยให้มันชิดมันจะกลายเป็นลั่น อันนี้ต้องระวังนะครับวิธีการก็คือถ้าเกิดไปแข่ง พอ RO สั่ง load and make ready เนี่ยเราชักออกมาจากซอง เราใส่แม็กเข้าไป ชักสไลด์หนึ่งครั้ง ชักสไลด์หนึ่งครั้งนะครับปลดแม็กออกเหมือนเติมลูกอะอารมณ์เติมลูก จับนกเหนี่ยวไกปล่อยให้นกชิดโครงแบบนี้ คือทำได้ปกติแล้ว ค่อยเสียบแม็กถ้าเป็นคอนวันนะแล้วลงซองครับ คือเราจะทำมันจะทำคล้ายๆปืนจริงไม่ได้คือสับ เหนี่ยวไกแล้วปล่อยให้นกสับ ชิดโครงอ่ะมันกลายเป็นสมอเตะ ตัวเตะวาล์วนะครับ มันไปตีวาล์วแก๊สอยู่ดี มันจะตีน้อยตีมาก อย่างกรณีที่มันลั่นเมื่อกี้อาจจะ DQ ได้นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะสำหรับนักกีฬานะที่เอารุ่นนี้ไปแข่ง Shadow 2 Orange หรือ Shadow 2 ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือ สำคัญสุดคือขึ้นมาก่อน ขึ้นลำก่อนปลดแม็กออกก่อน จับนกเหนี่ยวไกแบบนี้ แล้วค่อยเสียบแม็กแล้วก็ลง นะครับ ต้องทำประมาณนี้นะฮะ โอเค มาดู recoil นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ และตัวสุดท้าย ปลด safe ลง โอเค นะครับ งานดีทุกตัวเลย KJ Work ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับ แล้วก็แนะนำเทคนิคการลดนกชิดโครงให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็นอย่างนี้ 5,900นะครับ เอ้ย 6,900ดิ 6,900 ตัวนี้นะ 5,900นะครับ 5,500 6,500เอา Shadow One ทั้งหมด ในร้านที่มีตามนี้นะครับ ราคาต่างกัน คุณลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ความแรงวัดให้ดูแล้วก็ประมาณ 290ถึง300นะฮะ ถ้าเป็น CO2 บวกขึ้นมาก็ 340 บวกนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนานนิดนึง แต่ก็ครบแน่นอนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ